สวัสดีตอนเช้าจ้ากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาทำกับข้าวอีกแล้วพี่น้อง เมนูมื้อนี้ก็สิเป็นผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่หมูเนาะจ้าเนาะใส่เห็ดพร้อม ก่อนอื่นก็ เทหมูลงไปนะจ้า พร้อมกับกระเทียมที่เราสับๆไว้ หน้าตาก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง สไตล์คันทรีอีกคือเก่าล่ะจ้าดังฟืนเนาะ อืม ก่อนอื่นเราก็เคี่ยวหมูให้สุกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ บางคนเขาก็ ใส่น้ำมันพืชแล้วก็เอากระเทียมใส่ก่อนนะจ้าแต่ว่านี่สูตรนี้สิใส่พร้อมกันเลยกับหมูเนาะจ้าเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ ก็สิเติมน้ำอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเพราะว่าเพื่อสิบ่ได้ให้กระทะมันติด กล้องอาจสิ เวียนหัวนิดหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่ามือหนึ่งจับตะหลิวมือหนึ่งถือกล้องเนาะพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ จะทำการหยอดน้ำลงไปนิดนึง ผู้ใดมีไข่ก็ตีไข่ใส่กันเด้อจ้ะ ใส่พร้อมกันเลย แต่ละคนสูตรก็สิบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ สูตรนี่เป็นสูตรตามใจชอบจ้ะ สูตรของตัวเอง วันนี้ก็หมูพอหมูสุกแล้วก็เทหน่อไม้ฝรั่งกับเห็ดลงไปนะจ้ะ แล้วแต่เรามักเนาะจ้ะเนาะตามใจชอบ อืม วันนี้ก็สิทำการปรุง ปรุงรสนะจ๊ะเนาะ ปรุงรสก็จะมีน้ำตาลนะจ๊ะ น้ำตาลน้ำปลาซีอิ๊ว ขาวบ้านเฮาล่ะพี่น้อง รสดีใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย พอเฮาทำการปรุงเรียบร้อยแล้วเฮาก็ คนเนาะจ้ะเนาะ จนกว่าหน่อไม้กับเห็ดสิสุก ก็เป็นอันว่าเสร็จในเมนู ผัดหน่อไม้ฝรั่งใส่หมู เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศหลังบ้าน มื้อนี้ก็แดดออกฝนบ่ตกนะจ้าเด้อมื้อนี้ อืม กุ๊ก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  อ้าวไก่เป็นสาวแล้ว เลี้ยงไก่ไว้หลังบ้านปลูกผักสวนครัว บักเขียบักถั่วบักพริกก็มีพี่น้อง บักอือก็มีจ้าไว้ถ้ากินยอดมัน ดอกมันก็แกงใส่หน่อไม้ลวก กินกับน้ำจิ้ม แจ่วนะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ เอาไว้คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ สุขกายสุขใจ ร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องกินไปคุยไปตามสบายคุณนายอีเนาะจ้าเนาะ สวัสดีจ้า